ถึงเวลาที่สำคัญที่สุดวันนี้เขาจะได้เป็นพระเอกของงานนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเจ้าของเรื่องล้มให้เป็นลุกให้ได้ครับคุณเอกชัย วรรณแก้วและผู้ที่คนเดินเรื่องรายการคนค้นคนคุณแก้วตากุศพงศ์ครับ
ฉันคนเดิมที่ร้องไห้วันนั้น อาจจะเคยท้อขอเพียงแค่หยุดฝันกัน ล้มแล้วพักเพื่อเดินให้ไกล
ครับ
ต่อจากนี้ไป ถ้าฝันนั้นจะจริงขึ้นมา
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งสวัสดีนะครับทั้งสองคนนะครับ มาแล้วครับ
ครอบครัวธรรมดาก็คือทำไร่ทำนา
อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่นครสวรรค์
ครับ
ถ้าใครรู้ก็คงจะรู้ว่านครสวรรค์น้ำท่วมทุกปี ก็บางทีทำนากำลังจะเกี่ยวกำลังจะอะไรก็ท่วม ก็ต้องทีเป็นน้ำหนี้ธกสหรืออะไรก็เยอะ เลี้ยงปลาก็โดนน้ำท่วมไปหมด แต่ก็ ก็ยังทำอยู่
แล้วตอนเด็กๆถามแบบ อยู่กับใครบ้างอยู่คุณพ่อแม่หรือว่าอะไรไง
ตอนเด็กๆส่วนมากจะอยู่กับพ่อกับแม่แต่ ช่วงจังหวะ พ่อแม่ไปทำนาก็จะอยู่กับยายก็ปู่
มีพี่น้องไหมฮะ
มีพี่น้องห้าคนครับ
เราเป็นคนที่
คนที่ห้าครับ
คนสุดท้องพอดี
ครับผม
พี่คนหนึ่งมีสภาพร่างกายเหมือนกับเราไหมฮะ
มีครบครับผม มีผมเป็นคนเดียว
เอ่อคุณพ่อแม่มีการปฏิบัติหรือบอกอะไรเราเป็นพิเศษไหมครับ
อ่าก็ ผมจะโดนเลี้ยงไม่เหมือนกับน้องคนพิการทั่วไปก็คือผมจะเลี้ยงเหมือนลูก ทุกคนธรรมดาก็คือเหมือนเด็กปกติโดยที่ไม่เลี้ยงโดยที่ประคบประหงม และไม่ได้ช่วยเหลืออะไรพ่อแม่จะดูห่างๆและจะถ้าลูกทำอะไรไม่ได้จริงจะเข้ามาช่วยเพราะพ่อแม่เคยพูดว่าถ้าพ่อแม่ช่วย สักวันหนึ่งถ้าเขาไม่อยู่ ใครจะช่วยเรา ใส่เสื้อผ้าเมื่อก่อนพ่อแม่ก็จะใส่เสื้อผ้าให้พอโตมาประมาณสี่ห้าขวบพ่อแม่ก็ลองบอกเออลูกลองใส่เองสิ เราก็ผมเป็นคนที่ อยากทำอะไร ผมจะเอาชนะให้ได้ เพราะผมคิดว่าเขาก็คนเราก็คนทำไมเขาทำได้เราทำไมทำไม่ได้ มันไม่ใช่อยู่กับศักยภาพมันอยู่ที่จิตใจเรามากกว่าว่าเราจะทำมันหรือไม่ทำมันสมมติถ้าใครมาถามผมว่าเออทำไมอย่างงู้นผมก็จะอำไปเรื่อยแล้วก็แบบ พูดเชิงแบบตลกไปเลยบอกว่าเฮ้ยน้องเป็นพิการอย่างนี้มาทำเนิร์ดครับแล้วแขนไปไหนผมก็จะพูดเอาว่าเออแขนเก็บไว้บ้างลืมมามา เขาก็จะเออยิ้มแล้วก็เออน้องอารมณ์ดีจังอย่างงู้นอย่างนี้
เคยจีบผู้หญิงไหมฮะ
เคยจีบผู้หญิงไม่เคย แต่เคยรักไหมเคยแต่เรารู้สึกว่าเราไม่กล้า เพราะว่าหนึ่งเราก็เป็นอย่างนี้ ในสายตาของคนอื่นพอเรารู้แล้วว่า คนที่จะรักเราจริงอ่ะมันต้องเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าคนมือดีมีดียังทิ้งกันได้แล้วเราเป็นอย่างเงี้ย หนึ่งเราต้องหาคนที่รักจริง
อืม
เอาละสอง เขาสามารถที่จะดูแลและเป็นแขนเป็นขาให้เราได้
อืม
ส่วนเราอาจจะเป็นมันสมองหรืออาจจะเป็นแนวความคิดให้เขาก็ได้
อืม ใกล้เจอยัง
ตอนนี้ก็ยังนะครับก็เรื่อยๆผมก็ทำงานไปเรื่อยๆอยู่
ครับ
ที่เอกเป็นมาได้จนถึงทุกวันนี้คิดว่าน่าจะมาจากพ่อกับแม่เนาะที่ที่สำคัญที่สุดเพราะว่าได้เจอพ่อกับแม่มาแล้วก็พูดคุยด้วยเราเรารู้สึกประทับใจมากเพราะว่าพ่อกับแม่ไม่เคยเลี้ยงลูกคนนี้แบบแบบเด็กพิการเลยนะคะแม่ยังเคยบอกใช่ไหมไม่รู้อยู่ในหนังสือด้วยหรือเปล่านะแม่แม่เคยให้สัมภาษณ์แบบประทับใจมากแม่บอกว่าตอนที่เด็กๆเนี่ยมีคนเคยมาขอซื้อไปเป็นขอทาน
อ๋อเหรอ
ค่ะเพราะว่าคือตัวแบบร่างกายเขาอย่างที่เห็นในรูปภาพนะคะก็จะแบบไม่มีแขนไม่มีขาตัวเล็กๆอะไรเงี้ย
ฮะ ดูน่าสงสาร
ค่ะก็จะมาขอซื้อแม่ไปไปเป็นขอทานอะไรเงี้ยซึ่งที่ครอบครัวก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมมนุษย์มองกับมนุษย์แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาหรือบางคนเดินมาก็แบบเอองวดนี้ออกอะไร
โอ้โหมาขอหวยซะงั้น
อย่างเงี้ยก็จะมีค่ะซึ่งที่บ้านก็จะรู้สึกว่า
เออ
เออทำไมมองกันแบบนี้แต่เขาก็ไม่เคยอายและไม่เคยเก็บลูกคนนี้ไว้ที่บ้าน
ฮะ
คนเราอย่าตัดสินคนด้วยที่รูปลักษณ์ภายนอกมากกว่า เขาไม่อาจที่จะเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะทุกคนผมว่าใครไม่อยากที่จะไปขอใครกินหรอก ผมว่ามันเป็นแค่โอกาสมากกว่าที่ทุกคนอยากจะขอโอกาสมากกว่า
จริงๆเขาไม่ได้ไม่ได้ต้องการความสงสารไม่ได้ต้องการความเวทนาหรืออะไรต่างๆเพราะว่าเขาก็เหมือนคนคนหนึ่งเพียงแต่ว่าเขาอาจจะบกพร่องในด้านใดด้านหนึ่งไปแล้วก็เพียงแต่ว่าเราต้องต้องมองให้เขาเราเองเนี่ยต้องทำใจแล้วมองเขาให้เป็นคนปกติเหมือนเหมือนเราก่อนก่อนที่จะไม่งั้นเขาเองก็ขนาดเราเองยังมองว่าไม่ปกติแล้วเขาจะมีที่อยู่ที่ยืนในสังคมนี้ได้ยังไงนะคะคือหลายๆรายการหลายๆคนที่เราเจอมาเราก็รู้สึกว่าเออ เขาแค่พิการแค่ร่างกายทำอาจจะได้ไม่เหมือนเราในในบาง อย่างแค่นั้นเองแต่อย่างอื่นถ้ามีโอกาสหรือว่ามีพื้นที่ให้เขาเขาก็สามารถทำได้อย่างเงี้ยค่ะอย่างตอนที่ถ่ายทำตอนของเอกเนี่ย จะบอกเลยว่าถ่ายทำตอนของคนพิการเนี่ยยากกว่าคนปกติมากๆคือบางทีเนี่ยเราอาจจะละเลยในหลายๆเรื่องไปอย่างของเอกเอาเขากินข้าวยังไงคนอยากเห็นเขาหุงข้าวเองได้ยังไงเออคนอยากเห็นเออ เขาเดินไปไหนคือเขาทำอย่างวาดรูปหรืออะไรต่างๆพวกเนี้ยเขาทำได้ยังไงเราอยาก
ถ้าผมจดเลคเชอร์หรือเขียนอะไรรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเร็วๆก็จะใช้เท้า
อืม
แต่ถ้าเขียนแบบ เฟรมใหญ่ๆขนาดสูงเมตรห้าสิบถึงสองเมตร
ฮะ ฮะ
ยาวสองเมตรผมก็จะใช้ไหล่ แต่ผมก็จะเขียนไม่เหมือนชาวบ้านเขา ก็คือผมเรียกผมเองก็คือกลับฟ้ากลับดิน
อืม
ก็คือจะเขียนฟ้าแล้วก็มาเขียนดิน จะเขียนเอาเฟรมในกลับหัวกลับหาง แต่เราต้องจำโทนสีได้ว่าโทนสีนี่ต้องเชื่อมกันยังไง เหมือนเราอ่านหนังสือกลับหัวกลับหางอีกที
อืม
หรือพูดง่ายๆเหมือนดีกีตาร์กลับสาย
แล้วอย่างอื่นต้องกลับแบบนี้หมดเลยไหมเวลาเล่นดนตรีเล่นอะไรต้องกลับ
ไม่กลับครับก็คือใช่เพราะว่าบางทีเราตัวเตี้ยกว่าเฟรม
เฉพาะวาดรูปอย่างเดียว
เราไม่ถึงเราต้องกลับ โดยที่เขียนครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็มาเขียนต่ออีกครึ่งหนึ่งให้เสร็จ ตอนนี้ความฝันผมจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ก็ผมมีตั้งอยู่สองอย่าง คือหนึ่งผมจะเปิดโรงเรียนสอนศิลปะ
โอ้โห
ผมเคยคิด อยู่ลึกๆว่าเออผมเคยไป สมัครเรียนแล้วเขาไม่สอน แล้วผมเคยพูดกับตัวเองว่า
อืม
ถ้าวันหนึ่งผมมีโอกาสตรงเนี้ย ผมจะตอบแทนอะไรได้บ้าง แต่ผมเคย บอกกับพี่ฟังพี่ก็บอกเอกต้องเก็บมั่งนะลูกงั้นอดตาย
ทำไมใช้เงินไปกับอะไรมากที่สุด
อะไรนะครับ
ต้องเก็บ
หมายถึง
เก็บบ้างเก็บเงิน
หมายถึงสอนเขาแล้วต้องเก็บค่าใช้จ่ายมั่ง
อ๋อเพราะปกติเป็นคนไม่ค่อยเก็บ
ผมไม่เก็บเลยสักบาท
โอ้เลยฮะ
ก็คือขอให้คุณมาเรียนอย่างเดียว คุณจะ ซื้อสีราคาแพงขนาดไหนก็เรื่องของคุณแต่ผมขออย่างเดียวก่อนจะเรียนคือ
อืม
คุณเรียนจริงๆนะ
อืม
ไม่ใช่คุณเรียนสองวันแล้วหาย ผมไม่เอา
ทุกวันนี้มีสอนไปกี่คนแล้วบ้างหรือสอนอยู่กี่คน
ผม สอนมาหลายก็คือติดศิลปากรมั่งติดอ่า
โอ้
ที่ หลาย
ฮะ
ทางคือรุ่นพี่เขาติวกัน โดยที่เก็บค่าคณะค่าโน่นค่านี่ แต่ผมไม่เคยเก็บ
โอ้โห
คุณจะเชื่อใจผมไม่เชื่อใจ หรือคุณจะไปติวที่ไหนผมไม่รู้ แต่ถ้าคุณมาติวกับผม ผมก็สอนให้คุณได้เต็มที่
อืม
โดยที่ผมไม่เอาตังค์สักบาท คุณจะตั้งใจเรียนไม่เรียนมันอยู่ที่คุณ
เพราะอะไรทำไมเราถึงคิดว่า เอ่อการเสียสละตรงนี้มันจะช่วยทำให้เราแบบ คือเราหวังอะไรจากการที่เราเสียสละตรงนี้ครับ
ผมไม่ได้หวังอะไร ผมหวังว่า เออ ถ้าคนหนึ่งอยากจะเรียนจริงๆแล้วไม่มีโอกาส แต่ถ้าเรามีโอกาสเราหยิบยื่นตรงเนี้ย เหมือนเราหิวน้ำเดินมาแล้วมีคนสักคนที่เราไม่รู้จัก ยื่นน้ำให้เรากินเราจะรู้สึกยังไง
นะฮะเวลาที่ท้อแท้ที่สุด เราทำยังไงถึงจะสามารถผ่านพ้นความท้อแท้นั้นได้ครับ
เวลาที่ผมท้อแท้ที่สุดผมก็จะ มองที่คนที่แย่กับผมมากที่สุด
อืม
มีคนอีกมากมายที่แย่ที่เดินไปไหนมาไหนไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้อง คอยป้อนน้ำป้อนข้าวอาบน้ำ เขายังไม่คิดว่าเขาอยากจะตายเลย
อืม
เขายังคิดว่าเขาอยากจะมีชีวิตอยู่ เขาอยาก คิดว่าเขายังอยากจะมีอนาคต อยากจะมี อะไรสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเขาหรืออาจจะมี อะไรที่ก็ได้ที่หยิบยื่นให้เขาแต่เราดีกับเขามากมายอะทำไมเรา ถึงต้องท้อด้วยล่ะ เรามาถึงโอกาสเนี้ยเรา เขาให้เราหยิบยื่นโอกาสให้เราแล้วทำไมเราไม่ทำให้มันเต็มที่ ในจุดนี้มากกว่า อีกอย่างหนึ่งที่ผมตอนนี้ผมหวังมากก็คือผมอยากบวช
อ๋อ
ผมเคยไปงานบวชเพื่อนต่างๆและเคยเห็นสายตาของพ่อแม่
อืม
ที่เห็นลูกชายบวชว่านี่มันมีความสุขอะเราอยากได้ตัวตนนั้น
ปลื้มปิติ อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ผมกำลังทำเรื่องว่าผมขอบวชที่จะทดแทนพระคุณพ่อแม่คือไม่ได้บวชแบบเหมือนเขาก็คือบวช เหมือนแทนทุนพ่อแม่ก็คือสิบหรือยี่สิบวันก็ได้ขอแค่นั้น